สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกท่านชมคล้า หก ชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะ คล้านกยูงเขียวนะคะ คล้านกยูงเขียวลักษณะเป็นใบเป็นลายเหมือนหางนกยูงนะคะ แต่มีสีเขียวนะคะ ต้นที่สองนะคะ คล้านกยูงแดงนะคะ คล้านกยูงแดง ช่วงนี้เราบำรุงปุ๋ยไปแล้วก็เติมดินไปนะคะ ก็เริ่มแตกใบใหม่แล้วนะคะ สวยงามนะคะ ต้นที่สามนะคะ ยังไม่แข็งแรงนักนะคะ อันนี้คือคล้าใบละร้อยนะคะ คล้าใบละร้อย ด้านหน้าเป็นสีเขียวอ่อนขอบสีเขียวนะคะ ด้านหลังใบเป็นสีม่วงนะคะ ต้นที่สามนะคะ คล้าใบละร้อยนะคะ ต้นที่สี่นะคะ ต้นที่สี่คล้าแววมยุรานะคะ คล้าแววมยุราลายคล้ายคล้านกยูงนะคะ แต่ใบจะบางกว่าเยอะนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้นะคะ เป็นสีม่วงแล้วก็มีลายแบบนี้นะคะ ต้นนี้คือคล้าแววมยุรานะคะ ที่ต่างกับคล้านกยูงก็คือคล้าคล้าแววมยุราด้านหลังเนี่ยสีม่วงแต่มีลายของใบมีเส้นขึ้นนะคะ แต่คล้านกยูงแดงนกยูงเขียวเนี่ยค่ะ ด้านหลังของใบนะคะ เป็นสีม่วงเรียบไม่มีเส้นนะคะ อันนี้ด้านหลังใบของคล้านกยูงเขียวนะคะ ต้นนี้ด้านหลังของคล้านกยูงแดงนะคะ ต้นต่อไปนะคะ คล้า คล้านางพิมพ์นะคะ ลักษณะคล้านางพิมพ์นะคะ ใบเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนต้นสุดท้ายนี้นะคะ คือคล้าขุนแผนเรียกเงินนะคะ คล้าขุนแผนเรียกเงินลักษณะเส้นใบนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นสีม่วงเหมือนกันนะคะ คล้า อันนี้ให้มองท็อปวิวนะคะ คล้าทั้งหมดนี้นะคะ ในกลุ่มนี้นะคะ ดงคล้าเลยนะคะ ที่เราให้ชมนี้นะคะ เป็นดงคล้าเลยนะคะ ซึ่งเราเพิ่งเราบำรุงใส่ปุ๋ยใหม่นะคะ บำรุงดินใหม่ ปรุงดินใหม่นะคะ ก็คล้านี้ก็อยู่มามากกว่าหกเดือนแล้วนะคะ บางต้นก็อยู่มาแรมปีแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราฟื้นฟูใหม่นะคะ เขาก็จะออกใบอ่อนนะคะ ออกใบอ่อนมานะคะ คล้านะคะ ดูแลนะคะ เขาจะชอบน้ำแล้วก็ชอบปุ๋ยนะคะ ถ้าเราดูแลเขาดีนะคะ ก็จะมีความสวยงามมากนะคะ นอกจากคล้ามีความเป็นมงคลนะคะ จะช่วยคุ้มครองปกปักรักษาผู้อยู่อาศัยนะคะ หรือผู้ที่ทำการค้านะคะ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คล้าจะมีความสวยงามตามนี้เลยนะคะ อันนี้ให้ชม หก ชนิดของคล้านะคะ ตามนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ